รายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ดเป็นรายการเพื่อเสริมสร้างความรู้ทางเลือกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สวัสดีครับผมหอยอภิษักนะครับพบกันในรายการรุ่นเกา่าเล่าเกร็ดตอนที่82 2สักครั้งในชีวิตศิลาจารึกหลักที่1อ่านให้ครบจบทั้ง4ด้านภาค1 คุณผู้ชมครับผมมีช่อง YouTube หอยอภิษักออฟฟิเ a ียลเฟซบุ๊ก a ฟนเพจหอยอภิษักแฟนเ c e รายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ด Podcast ์เวอร์ชันและรุ่นเก่าเล่าเกร็ดเวอร์ชันบทความอ่านได้ฟรีในแอป o Read นะครับผมคุณผู้ชมคลิปรายการเรื่องการอ่านจารึกหลักหนึ่งเนี่ยนะครับผมทําออกมาเป็นซีรีส์จํานวน4ตอนจบนะครับผมคือจารึกเขามี4ด้านผมก็ เอามานั่งอ่านให้มันละเอียดละเอียดด้านละ1ตอนกันไปเลยนะครับเป็น EP ีที่82 83 84และ85ติดต่อกันผมขอร้องเลยว่าขอให้ดูครบให้ครบทั้ง4 EP นะครับผมขอแค่นั้นจริงๆ และก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับดรวินัยพงศรีเพียนเมธีวิจัยอาวุโสโสกวที่ได้กรุณาสร้างองค์ความรู้อันล้ำค่านี้ขึ้นมาพร้อมกับให้คําแนะนําที่มีค่ามากๆในการผลิตคลิปนี้และก็ขอขอบพระคุณดตรตรงใจหูตางูลศูนย์มนุษยวิทยาสุรินทร์องค์การมหาชนที่ได้ช่วยเติม,เต,มเต็มความรู้ให้ซีรีส์นี้มีเนื้อหาที่ครบสมบูรณ์ยิ่งขึ้นโอเคถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยหัวข้อแรกความรู้เบื้องต้น ิลาจารึกหลักที่หนึ่งหรือจารึกพ่อขุนรามคําแหงคุณผู้ชมเป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนที่เข้าโรงเรียนเนี่ยที่เคยเข้าโรงเรียนมาก่อนเนี่ยนะฮะรู้จักกันดีอยู่แล้วเพราะว่าเคยเรียนกันมาตั้งแต่สมัยประถมนะครับแต่ว่าจะมีสักกี่คนในประเทศนี้ที่เคยอ่านจารึกหลักนี้ครบทั้ง4ด้าน คุณผู้ชมวัตถุประสงค์ของการทำซีรีส์นี้ขึ้นมาผมต้องการให้ทุกคนในประเทศเราเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็ขอให้ได้เคยอ่านจารึกหลักนี้ให้ครบทั้ง4ด้านสักครั้งในชีวิต นะครับผมต้องการให้ทุกคนได้สัมผัสประสบการณ์ตรงจากการอ่านจารึกหลักนี้ด้วยตัวเองเห็นคําศัพท์ในจารึกทุกคำแล้วก็ให้เกิดความรู้ที่สัมผัสด้วยตัวเองสักครั้งในชีวิตก็ยังดีคุณผู้ชมเรื่องการอ่านจารึกของพวกขุนรามคำแหงนี้ผมได้ถอดองค์ความรู้ทั้งหมดทั้งปวงมาจากเอกสารการบรรยายและเทป การบรรยายสุขโขทัยคดีในมิติประวัติศาสตร์จารึกศึกษาและนิรุติประวัติซึ่งบรรยายโดยท่านอาจารย์ดาารวินัยพงศ์ศรีเพียรเมธีวิจัยอาวุโสสกวจัดโดยศูนย์มนุษยวิทยาศิรินทร์องค์การมหาชนองค์ความรู้ทั้งหลายทั้งปวงนี้ท่านอาจารย์ดาารวินัยพงศ์ศรีเพียรท่านได้ทําไว้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดแล้วผมเป็นเพียงผู้ที่ไปหยิบเอามานําเสนอในรูปแบบที่ตัวเองถนัดเท่านั้นเองนะครับคุณงามความดีทั้งหลาย ถ้าหากจะมีในซีรีส์นี้ต้องมอบให้เป็นเครดิตแด่ดรวินัยพงศ์ศรีเพียนเมธีวิจัยอาวุโสสกอวอแต่ว่าถ้าหากมีส่วนหนึ่งส่วนใดที่มีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนทั้งในความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีผมต้องกราบขออภัยและขอน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียวคุณผู้ชม ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งหรือจารึกพ่อขุนรามคำแหงถูกสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช1835นะครับทำจากหินทรายแป้งเนื้อละเอียดเป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่านะครับทรงกระโจม นะครับกว้างด้านละ35เซนติเมตรสูง1 1 1เซนติเมตรนะครับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เมื่อครั้งยังทรงผนวดแล้วก็ได้เสด็จไปจารึกสแสวงบุญที่เมืองเหนือก็ได้ส่งค้นพบและนําศิลาจารึกหลักนี้พร้อมกับศิลาจารึกวัดป่ามะม่วงภาษาเขมรกลับมาที่กรุงเทพเมื่อช่วงต้นปีพุทธศัการาช2376นะครับปัจจุบันจารึกพ่อขุนรามคำแหงหลักนี้ตั้งแสดงอยู่ณนะอาคารประ พาดพิพิธภัณฑ์ในพิพิธภัณฑ์ทศาลานแห่งชาติพระนครอยู่ระหว่างรั้วของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์กับโรงละครแห่งชาตินะครับจุดประสงค์ในการสร้างจารึกหลักนี้ขึ้นมาดอร์วินัยพงศ์ศรีเพียนบอกว่าน่าจะเป็นการสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสที่พ่อขุนรามคำแหงทรงให้ช่างฟันขดานหิน ฟันกระดานหินหรือว่าตัดกระดานหินนะครับซึ่งหมายความว่าสร้างจารึกหลักนี้เนื่องในโอกาสที่สร้างพระแท่นมนังศิลาบาทเพื่อใช้ออกว่าราชาการแล้วก็ให้พระภิกษุใช้นั่งแสดงธรรมเทศนาแก่ประชาชนในวันพระนะครับเนื้อหาในจารึกพ่อขุนรามคำแหงนี้เล่าถึงพระราชประวัติของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชจากนั้นก็เป็นการชมบ้านชมเมือง เป็นการยอรพระเกียรติพ่อขุนรามคำแหงและปิดท้ายด้วยการประกาศขอบเขตพระราชอํานาจหรือว่าแมนดาล่าสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะครับเอาละคุณผู้ชมเราจะมานั่งอ่านศิลาจารึกหลักที่หหรือจารึกพ่อขุนรามคำแหงไปพร้อมๆกันโดยผมจะอ่านแล้วแปลให้ฟังบรรทัดต่อบรรทัดอักษรต่ออักษรและอธิบายศัพท์ให้ฟังทีละตัวทีละตัว,ตวอ่านให้ครบจบทั้ง4ด้าน หัวข้อต่อไปจารึกพ่อขุนรามคำแหงด้านที่หนึ่งจารึกด้านที่หนึ่งเริ่มต้นด้วยข้อความที่ว่าพ่อกูชื่อสีอินทริติ์แม่กูชื่อนางเสืองพี่กูชื่อบานเมืองตูพี่น้องท้องเดียวห้าคนผู้ชายสามผู้หญิงสงพี่เผือผู้อ้ายตายจากเผือเตรียมแต่ยังเล็ก เครื่องหมาย slash, คือการแบ่งวรคในการอ่านนะครับคุณผู้ชมเรามาว่ากันทีละประโยคเลยพ่อกูชื่อสีอินทราทิตยารึกหลักหนึ่งเรียกสีอินทราทิตย์แต่จารึกหลักสองหรือจารึกวัดสีชุมเรียกว่าสีอินทรปตินทราทิตย์อันนี้เป็นความแตกต่างกันนะครับต่อไปแม่กูชื่อนางเสืองต่อไปพี่กูชื่อบานเมือง คำว่าบานเมืองที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมสะกดด้วยบอใบไม้สระอาบนหนูเป็นการสะกดแบบไทยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมาจากคําว่าปาละปาละคือรักษาบ้านรักษาเมืองนะครับตู่พี่น้องท้องเดียว5คนผู้ชาย3ผู้หญิงสงพี่เผือผู้อ้ายตายจากเผือเตรียมแต่ยังเล็กพ่อขุนรามคำแหงมีพี่น้องร่วมพ่อแม่เดียวกันเนี่ย 5คนเป็นชาย3หญิงสองนะครับส่วนพี่ชายคนโตเนี่ยตายจากไปแล้วนะครับดรวินัยบอกว่าคำว่าตูคคำว่าตูแปลว่าพวกเราหลายคนนะครับปัจจุบันเนี่ยมันเอามาใช้กันจนผิดความหมายกันไปหมดแลวนะฮะคำว่าตูแปลว่าพวกเราหลายคนเช่นสมมุติว่าผมกับเพื่อนๆสามสี่นคนนั่งอยู่บนเวทีด้วยกันนะครับอย่างเงี้ยตูนะครับอันเนี้ยกูอันเนี้ย ตูนะครับส่วนคําว่าเราหมายความว่าพวกเราทุกคนถ้าเป็นในเคสนี้ก็หมายถึงผมกับเพื่อนบนเวที3 4คนและรวมถึงอาจจะมีคนที่มาเข้าฟังทั้งหอ 3, 400คนอย่างนั้นน่ะเราคือพวกเราทั้งหมดนะครับผมต่อไปครับตูพี่น้องท้องเดียว5คนอันนี้หมายถึงพี่น้องเฉพาะ5คนนี้เท่านั้น นะครับพี่เผือผู้อ้ายตายจากเผือเตรียมแต่ยังเล็กอันนี้ลึกลงไปอีก1นึ่งเลเยอร์คุณผู้ชมเพราะว่าคำว่าเผือคือพวกเราสองคนนะครับเผือคือพวกเราสองคนนะฮะในที่นี้คือพระยาบาลเมืองและพระยารามราชหรือพ่อขุนรามคําแหงมหาราชนะครับพี่เผือผู้อ้ายตายจากเผือเตรียมแต่ยังเล็กหมายความว่า พี่ชายคนโตของครอบครัวเนี่ยได้ตายจากไปตั้งแต่พระยาบาลเมืองและพระยารามราชหรือพ่อขุนรามคำแหงยังทรงพระเยาว์อยู่เลยนะครับต่อไปครับเมื่อกูขึ้นใหญ่ได้ส9เข้าขุนสามชนเจ้าเมืองชอดมาท่อเมืองตาพ่อกูไปรบขุนสามชนหัวซ้ายขุนสามชนขับมาหัวขวาขุนสามชนเกลื่อนเข้า ไรฟ้าหน้าใสาพ่อกูหนียะย่ายพายจะแจน้นกูบ่หนีกูขี่ช้างเบกคพลกูขับเข้าก่อนพ่อกูกูต่อช้างด้วยขุนสามชนตนกูพุ่งช้างขุนสามชนตัวชื่อมาดเมืองแพ้ขุนสามชนพ่ายหนีพ่อกูจึงขึ้นชื่อกูชื่อพระรามคำแหงเพื่อกูพุ่งช้างขุนสามชน เมื่อกูขึ้นใหญ่ได้19เข้าคําว่าขึ้นเนี่ยเป็นคําไทยโบราณแปลว่าเติบโต19เข้าคืออายุย่างเข้า19ปีก็คือ18ปีเต็มย่าง19ปีนะครับขุนสามชนเจ้าเมืองชอดมาท่อเมืองตากคําว่าสามชนดรวินัยพงศ์ศรีเพียรเห็นว่าน่าจะเป็นสมัญญานามคล้ายๆกับการอวด ว่าชนช้างชนะมาแล้ว3ามครั้งก็เลยชื่อ3มชนนะครับแต่ว่าพลตรีหม่อมราชวงศ์สุภวัตกเกษมศรีท่านเห็นว่าน่าจะเป็นตรงกับคําว่าสยามชนอันนี้ก็เป็นความแตกต่างกันของอาการสันนิษฐานของอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับผมคําว่าท่อท่อแปลว่าจู่โจมโจมตีเป็นศัพท์ไทยโบราณที่ใช้ในกฎหมายตราสามดวงด้วยนะครับคุณผู้ชมก็คือว่าขุนสามชนที่เป็นเจ้า,เ,จาเมืองฉอดเนี่ยยกมาตีเมืองตากเป็นเมืองตากโบราณนะครับ พ่อกูไปรบขุนสามชนหัวซ้ายขุนสามชนขับมาหัวขวาขุนสามชนเกลื่อนเข้าบรรทัดนี้ต้องแบ่งวักแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าสมัยก่อนตอนผมเรียนเนี่ยเขาแบ่งอีกอีกแบบหนึง่งเขาแบ่งว่าเขาแบ่งดังนี้ครับเขาแบ่งว่าขุนสามชนเจ้าเมืองชดมาท่อเมืองตากพ่อกูไปรบขุนสามชนหัวซ้ายขุนสามชนขับมาหัวขวา ลองนึกภาพดูนะฮะผมเป็นเด็กเนี่ยผมอ่านแล้วผมก็งงว่าถ้าพ่อกูขับไปทางหัวซ้ายแต่ขุนสามชนแกขับมาทางหัวขวาแล้วเมื่อไหร่มันจะได้รบกันสักทีนะเมื่อไหร่จะมาปะกันนะครับผมดังนั้นก็ต้องแบ่งว่าพ่อกูไปรบขุนสามชนแล้วก็วักนะครับหัวซ้ายขุนสามชนขับมาวักหัวขวาขุนสามชนเกลื่อนเข้าเออแบบเนี้ยมันถึงจะได้รบกัน นะครับคือเขาบรรยายให้เห็นถึงปีกซ้ายปีกขวาของกองทัพขุนสามชนเนี่ยโอ้โหดาหน้าเฮโลกันเข้ามาเลยนะครับ <c oughs> และการแบ่งวักแบบนี้คุณผู้ชมนอกจากจะได้เห็นฉากการรบที่มันชัดเจนตื่นเต้แล้วเนี่ยเรายังได้เห็นความไพเราะของสัมผัสด,ด้วยสังเกตให้ดีคุณผู้ชมหัวซ้ายขุนสามชนขับมาวักหลังคือหัวขวาขุนสามชนเกลื่อนเข้า ลองสังเกตนะฮะมันจะเป็นลักษณะกึ่งๆว่าจะเป็นร่ายมีสัมผัสมีความไพเราะจับใจเหลือเกินคุณผู้ชมเพราะว่าใน2องวัคเนี้ยจำนวนพยางเท่ากันเป๊ะคือ7พยางหัวซ้ายขุน3ชนขับมาหัวขวาขุน3ชนเกลื่อนเข้า7ต่อ7นะครับวางคำว่าหัวซ้ายของวักแรกไว้ในตำแหน่งเดียวกับหัวขวาของวัคหลังวางคำว่าขุนสชนไว้ในตำแหน่งเดียวกันทั้ง2วค และให้คำว่าขับมาสัมผัสกับคำว่าหัวขวาหัวซ้ายขุนสามชนขับมาหัวขวาขุนสามชนเกลื่อนเข้าเห็นไหมนี่คือความไพเราะที่มันซ่อนอยู่ในจารึกหลักหนึ่งที่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เคยสังเกตนะครับไพรฟ้าหน้าสายพ่อกูหนียะย่ายพายจากแจ้น ไรฟ้าที่เคยมีความสุขของพ่อกูเนี่ยหนียะย่ายยะย่ายมันเป็นคำกรนก็คือหนีย่ายย่ายนั่นแหละนะครับพายจะแจ้นก็เหมือนกันคําว่าพายเนี่ยสมัยก่อนเราไปอ่านกันว่าพ่ายคือแพ้ไปเลยแต่ว่าดรวินัยเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นคําภาษาเขมรเพราะว่าในสมัยนั้นอิทธิพลภาษาเขมรมันยังมีสูงมากพายภาษาเขมรแปลว่าห่อหนีรีบหนีนะครับเป็นการซ้อนความหมายกับคําว่าพายจะแจ้นก็คือ รีบตะบึงหนีนะฮะจะแจ้นมันก็เป็นการกร่อนเสียงเหมือนกันก็คือแจ้นแจ่นะแปลว่าหนีวิ่งอย่างรวดเร็วหนีหนีจุดไปเลยนะครับกูบ่หนีกูขี่ช้างเบรกพลกูขับเข้าก่อนพ่อกูกูต่อช้างด้วยขุนสามชนตนกูพุ่งช้างขุนสามชนตัวชื่อมาดเมืองแพ้ตนกูไม่ใช่ตัวกูนะครับแต่แปลว่าช้างตัวของกูเนี่ยช้างตัวที่กูนั่งเนี่ยพุ่งพิษทะยานเข้าใส่นะครับในที่นี้คือ พุ่งเข้าใส่ช้างมาดเมืองของขุนสามชนคําว่าแพ้สมัยโบราณแปลว่าชนะนะครับผมมันจะกลับตะปับกับปัจจุบันนะฮะในที่นี้ก็คือพ่อขุนทองคำแหงทรงชนช้างจนได้รับชัยชนะนะครับขุนสามชนพ่ายนหนีเห็นไหมต้องใช้คําว่าพ่ายเลยถึงจะแปลว่าแพ้นะครับคือขุนสามชนก็แพ้หนีไปเลย พ่อกูจึงขึ้นชื่อกูชื่อพระรามคำแหงเพื่อกูพุ่งช้างขุนสามชนคำว่าขึ้นชื่อเป็นคำที่มีในจารึกหลักอื่นของสุขโขทัยด้วยนะครับแปลว่าสถาปนาหรือว่ามอบให้ในที่นี้ก็คือ,อ,อพ่อก็ถวายพระนามให้ว่าพระรามคำแหง เพื่อกูพุ่งช้างขุนสามชนก็คือ,เ,อเพื่อแปลว่าเพราะนะครับก็เพราะกูพุ่งช้างก็คือชนช้างกับขุนสามชนนั่นแหละนะครับตรงนี้ดรวินัยพงศ์ศรีเพียรให้ข้อสังเกตไว้ว่าการถวายพระนามพระรามคําแหงมีคําว่าพระด้วยนะครับผมมีการเติมเข้าไปแสดงว่าเป็นการยืมชื่อมาจากพระรามในรามายานะอย่างแน่นอนต่อไปนะครับ เมื่อชั่วพ่อกูกูบำเรอแก่พ่อกูกูบำเรอแก่แม่กูกูได้ตัวเนื้อตัวปลากูเอามาแก่พ่อกูกูได้หมากซ้อมหมากหวานอันใดอร่อยกินดีกูเอามาแก่พ่อกูกูไปตีหนังวังช้างได้กูเอามาแก่พ่อกูกูไปท่อบ้านท่อเมืองได้ช้างได้งวงได้ปัวได้นางได้เงินได้ทองกูเอามาเวรแก่พ่อกูพ่อกูตายอย่างที่กู กูพร่ำบำเรอแก่พี่กูดังบำเรอแก่พ่อกูพี่กูตายจึงได้เมืองแก่กูทั้งกลมในช่วงต้นไม่มีอะไรคุณผู้ชมตอนพ่อแม่อยู่ก็ดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดีนะครับได้อะไรเห็นว่าอร่อยก็เอามาให้พ่อแม่จำไว้เลยคุณผู้ชมลูกที่มีความกระตันยูเนี่ยชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับกูไปท่อบ้านท่อเมืองก็คือกูไปตีบ้านโน้นเมืองนี้ได้ช้างได้งวง ได้ช้างก็ต้องได้งวงด้วยใช่ไหมแต่ว่างวงเนี่ยอันนี้ก็หมายถึงช้างเหมือนกันสแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมการใช้คําซ้อนความหมายในสมัยสุขโขทยัยซึ่งเราจะเห็นการซ้อนความหมายแบบนี้ซ้ําๆเรื่อยๆตลอดเลยนะครับในจารึกสุขโขทัยนะครับได้ปัวได้นางนางหมายถึงหญิงชนชั้นสูงหรือว่านางผู้ดีสมัยนี้อาจจะเป็น ไฮโซหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับส่วนคําว่าปัวปัวเป็นคําที่มีปัญหากันมากดกรวินัยบอกว่าสมัยก่อนเขาแปลกันว่าบ่าวก็คือเป็นขี้ข่าเลยนะครับแต่เนื่องจากมีข้อความในเป็นกฎหมายนะฮะธรรมศา,ศาสตร์ขุนบรมเนี่ยเขาเขียนไว้เลยว่าปัวนางคือเรื่องของสตรีชั้นสูงอันนี้ก็เลยเป็นที่ยอมรับกันในภายหลังว่าปัวนางก็หมายถึงสตรีชั้นสูงนั่นเองนะครับ ได้เงินได้ทองกูเอามาเวนแก่พ่อกูเวนหมายถึงมอบให้นะครับได้เงินได้ทองก็เอามาให้พ่อนะครับพ่อกูตายยังพี่กูกูพร่ำบำเรอแก่พี่กูดั่งบำเรอแก่พ่อกูพี่กูตายจึงได้เมืองแก่กูทั้งกลมคำว่ายังหมายถึงยังมีชีวิตอยู่หรือว่ายังคงอยู่นะครับทั้งกลมแปลว่าทั้งหมดคือพอพระยาบาลเมืองตายก็เมืองก็ตกเป็นของพระยารามราชหรือพ่อขุนรามคำแหงทั้งหมด ต่อไปนะครับเมื่อชั่วพ่อขุนรามคำแหงเมืองสุขโขทัยนีด้ดีในน้ำมีปลาในนามีข้าวเจ้าเมืองบอกเอาจะกอบในไพร่ลู่ทางเพื่อนจูงวัวไปค้าขี่ม้าไปขายใครจะใคร่ค้าช้างขาใครจะใคร่ค้ามา้าขาใครจะใคร่ค้าเงินค้าทองขาใคร่ฟ้าหน้าใสาลูกเจ้าลูกขุนผู้ใดแล้วล้มหายตายกว่า เย้าเรือนพ่อเชื้อเสื้อคำมันช้างขอลูกเมียเยียข้าวไพรฟ้าข้าไทยป่าหมากป่าพลูพ่อเชื้อมันไว้แก่ลูกมันสิน้นไพรฟ้าลูกเจ้าลูกขุนพิ่แลผิดแผกแสกวางกันสวนดูแท้และจึงแล่งความแก่ขาด้วยซื่อบอกเข้าผู้รักมักผู้ซ่อนเห็นข้าวท่านบอกใคร่พีนเห็นศิลท่านบอกใครเดือน คนใดขี่ช้างมาหาพาเมืองมาสู่ช้อยเหนือเฟือกู้มันบอกมีช้างบอกมีมา้าบอกมีปู่บอกมีนางบอกมีเงินบอกมีทองให้แก่มันช้อยมันตวงเป็นบ้านเป็นเมืองได้ค่าเสือค่าเสือหัวพุ่งหัวรบก็ดีบอกฆ่าบอกตี ไปทีละบรรทัดนะครับเมื่อชั่วพ่อขุนรามคําแหงเมืองสุขโขทัยนี้ดีในนะ้ำมีปลาในนาะมีข้าว2บรรทัดนี้ไม่ต้องแปลอันนี้เข้าใจง่ายอยู่แล้วจะกอบหมายถึงภาษีผ่านด่านนะครับคําว่าลู่ทางก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าในตัวจารึกจริงๆเขาเขียนเป็นลู่ทางศาสตราจารย์ดรประเสริฐณนคะรนะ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 ท่านเชื่อว่าเป็นคําว่าลู่ทาง ซึ่งใช้ในล้านนากับอีสานแปลว่าสะดวกหรือว่าโดยตลอดแต่ว่าดรวินัยพงศ์ศรีเพียรตีความว่าน่าจะมาจากคําว่าลู่ทางนี่แหละเจ้าเมืองบอกเอาจะกอบในไพร่ลู่ทางก็คือเจ้าเมืองไม่เก็บภาษีค่าผ่านด่านกับพวกไพร่ที่สัญจรมาตามทางนะครับเพื่อนจูงวัวไปค้าขี่ม้าไปขายใครจะใคร่ค้าช้างค้าใครจะใคร่ค้ามา้าค้าใครจะใคร่ค้าเงินค้าทองค้าคําว่าเพื่อนเป็นสรรพนามบุรุษท,ที่สในที่นี้ แปลว่าเขาหรือว่าใครๆก็ตามนะครับเงินก็คือเงินทองในที่นี้น่าจะหมายถึงสำริดหรือว่าพวกเครื่องสำริดนะครับส่วนอันนี้เป็นความรู้แทรกให้คำว่าทองคําหรือว่าโกด d อย่างในปัจจุบันเนี่ยสมัยโบราณเขาใช้คำว่าคำนะครับคุณผู้ชมดรวินันให้ความรู้เพิ่มเติมว่าการค้าเงินค้าทองในที่นี้เป็นการค้าเงินเป็นแท่ง ขาทองเป็นก้อนนะครับก็คือเป็นวัตถุดิบจะได้เอาไว้เอาไปทําเป็นเหรียญเงินสําหรับไว้ใช้ในเมืองต่างๆนะครับไร้ฟ้าหน้าใสลูกเจ้าลูกขุนผู้ใดแล้วล้มหายตายกว่ากว่าก็คือจากหรือว่าจากไปแล้วก็คือเมื่อมีคนตายไปแล้วเนี่ยเย่าเรือนพ่อเชื้อเสื้อคํามันเย่าเรือนก็คืออสังหาริมทรัพย์รวมถึงที่ดินด้วยแล้วก็อาจจะรวมถึงผู้คนซึ่งรวมเป็นทรัพย์สินด้วยนะครับผมพ่อเชื้อคือพ่อตัว เสื้อหมายถึงคนที่ตายไปแล้วนะครับคำมันในเคสนี้คือ,อการสั่งคำะนะฮะการการการสั่งถ้อยคําไว้อะหรือสั่งความไว้ให้แก่มันคือการทําพินัยกรรมคล้ายๆอย่างนั้นนะครับหมายความว่าถ้าคนที่เขาตายไปเนี่ยเคยสั่งไว้ว่าจะยกมรดกให้ใครก็ให้แก่คนนั้นไปนะครับช้างขอลูกเมียเยียข้าวช้างขอแปลว่าช้างที่เขาฝึกจนเชื่องตะขอแล้วอะ่ะตะขอบังคับช้าง นะครับเหยียข้าวหมายถึงยุงข้าวซึ่งอันนี้ให้จําไว้เลยคุณผู้ชมถ้าเป็นของชาวบ้านจะเรียกว่าเหยียหรือว่ายุงนะฮะแต่ถ้าเป็นของเจ้าเนี่ยเขาจะเรียกว่าฉางฉางหลวงเคยได้ยินไหมนะฮะไพรฟ้าข่าไทยป่าหมากป่าพลูพ่อเชื้อมันไว้แก่ลูกมันสิ้นไพรฟ้าข่าไทยเนี่ยก็คือบริวารที่เป็นทั้งไพรหลวงในที่นี้คือไพรฟ้าและไพรสมก็คือฆ่าไทยนะครับป่าหมากก็คือสวนหมาก สรุปก็คือทรัพย์สินทุกอย่างที่เคยเป็นของพ่อมันเนี่ยเมื่อพ่อมันตายก็ให้ตกทอดแก่ลูกมันนะครับทั้งหมดไพรฟ้าลูกเจ้าลูกขุนผีแลผิดแผกแสกว้างกันสวนดูแท้และจึงแล่งความแก่ขาด้วยซื่อแสกแปลว่าแยกจากกันเหมือนหวีผมแสกอผมผมก็ไม่มีจะให้หวีซะด้วยนะฮะหวีผมแสกคือหวีให้แยกจากกันนะครับสวนคือสวนความไตสวนน่ะนะฮะ แท้คือจริงนะครับแล่งความก็คือตัดสินคดีความอ่ะขาในที่นี้คือเขาทั้งสองที่ตรงข้ามกันเป็นคำไทยโบราณก็คือโจ์กับจำเลยนะครับซื่อคือสัตว์คือเที่ยงธรรมหมายความว่าถ้ามีการคิดเห็นที่ไม่ตรงกันมีเรื่องทะเละาะเบาะแววงกันก็ไต่สวนให้ได้ความจริงแล้วจึงตัดสิน ด้วยความซื่อสัตย์เที่ยงธรรมนะครับบอกเข้าผู้ลักมักผู้ซ่อนหมายถึงไม่เข้าข้างขโมยเพียงเพราะว่ารักใคร่ชอบพอกันสมมติ media, พเพื่อนผมสนิทกันเลยอ่ะเป็นขโมยผมก็จะต้องไม่เข้าข้างมันเพราะว่าเพราะว่าเหตุผลแค่ว่าสนิทกันสองวักเนี้ยผมชอบมากมันเพราะมากเห็นข้าวท่านบอกใคร่พีนเห็นศีลท่านบอกใคร่เดือด เห็นไหมมันมีความเป็นร่ายมันมีความสัมผัสมันมีความล้อกันระหว่างวักนะครับพีนแปลว่ายินดีก็คืออยากได้จนเนื้อเต้นะเดือดก็แปลว่ายินร้ายหรือว่าเดือดร้อนนะครับในที่นี้ก็หมายถึงมิได้ยินดียินร้ายที่จะอยากได้ของของคนอื่นคนใดขี่ช้างมาหาพาเมืองมาสู่คำว่ามาสู่คือมาสวามิภักด์นะครับหมายถึงถ้าใครเอาเมืองมาขอสวามิภักด์เนี่ยช่อยเหนือเฟื้อกู้ ช้อยเป็นอิทธิพลของคําสุโขทัยผสมกับคําลาวนะครับช้อยเหนือคือช้อยเหลือหรือช่วยเหลือนอนหนูจําไว้เลยคุณผู้ชมนอนหนูกับลอลิงสามารถใช้แทนกันได้ในระบบเสียงของไทยโบราณเช่นคําว่าทําเลในกฎหมายตราสาดวงเขาเขียนว่าทําเนเมืองนครบางทีเขาก็เขียนว่าเมืองละครลบบุรีบางทีก็เรียกนบบุรีเป็นต้นนะครับ คำว่าช่อยเหนือเฟื้อกู้จึงแปลว่าช่วยเหลือเกื้อกูลนั่นเองล่ะครับมันบ่มีช้างบ่มีมา้าบ่มีปัวบ่มีนางบ่มีเงินบ่มีทองให้แก่มันช่อยมันตวงเป็นบ้านเป็นเมืองเห็นไหมมาอีกแล้วปัวถูกจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับคำว่านางนะครับนางคือสตรีชั้นสูงปัวคือสตรีที่ยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับ ตวงแปลว่าจนกระทั่งตรงนี้ก็หมายความว่ามันขาดเหลืออะไรไม่ว่าช้างว่าม้าไม่ว่าปัวว่านางไม่ว่าเงินว่าทองก็มอบให้แก่มันช่วยเหลือมันจนมันสามารถตั้งบ้านตั้งเมืองได้นะครับได้ค่าเสือค่าเสือหัวพุ่งหัวรบก็ดีบอกค่าบอกตีเสือแปลว่าพุ่งไปข้างหน้านะครับค่าเสือเนี่ยเป็นภาษาภาพพจน์คุณผู้ชมหมายความถึงทหารที่กล้าตายนะครับข่าเสือก็เหมือนกันคือทหารที่กล้าอย่างเสือค่าเสือข่าเสือ ผมดูว่าน่าจะเป็นการซ้อนความหมายอีกแล้วนะครับก็ได้บอกไปแล้วว่าพบได้เรื่อยๆในจารึกสุโขทัยนะครับหัวพุ่งหัวรบเป็นการอธิบายสถานภาพของพวกข่าเสือข่าเสือพวกนี้ว่าเป็นหน่วยกล้าตายเป็นหน่วยแนวหน้านะฮะพาพลบุกตะลุยเข้าไปก่อนเลยแล้วก็น่าจะเป็นแม่ทัพหรือว่านายกองเพราะว่าคําว่าหัวแปลว่าหัวหน้านะครับตรงนี้หมายความว่าถ้าจับได้หน่วยกล้าตายหรือว่าพวกที่เป็นหัวหน้าได้เนี่ยก็จะไม่ฆ่าไม่ตีคือไม่ทําอันตรายนะครับไปต่อนะครับคุณผู้ชมใกล้จบแล้วครับ ในปากประตูมีกระดิ่งอันยึ่งแขวนไว้หันไพร่ฟ้าหน้าปกกลางบ้านกลางเมืองมีถ้อยมีความเจ็บท้องข้องใจมันจะกล่าวถึงเจ้าถึงขุนบ่อไร้ไปลันกระดิ่งอันท่านแขวนไว้พ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมืองได้ยินเรียกเมือถามสวนความแก่มันด้วยซื่อไพรในเมืองสุขโขทัยนี้จึงชม สร้างป่าหมากป่าพลูทั่วเมืองนี้ทุกแห่งป่าพร้าวก็หลายในเมืองนี้ป่าลางก็หลายในเมืองนี้หมากม่วงก็หลายในเมืองนี้หมากขามก็หลายในเมืองนี้ใครสร้างได้ไว้แก่มันในส่วนนี้จะเป็นด้านท้ายของหน้าหนึ่งและมีข้อความที่ต่อเนื่องเหลื่อมไปเข้า ตอนต้นของหน้าสองนะครับคุณผู้ชมในปากประตูมีกระดิ่งอันยึ่งแขวนไว้หัน่นก็คือในปากประตูนะ่ะมีกระดิ่งแขวนไว้ที่นั่นใบหนึ่งนะครับผมไร่ฟ้าหน้าปกกลางบ้านกลางเมืองมีท่อยมีความเจ็บท้องข้องใจมันจะกล่าวถึงเจ้าถึงขุนบ่อไร้แม่มันมีสัมผัสต,ตลอดเลยนะฮะมีท่อยมีความเจ็บท้องข้องใจกลางบ้านกลางเมืองจะกล่าวถึงเจ้าถึงขุนนะฮะเนี่ย เป็นเป็นความสวยงามของของภาษาของเรานะครับผมคำว่าบ่อไรคือไม่ยากเลยไพร่ฟ้าหน้าปกแปลว่าไพร่ฟ้าในบ้านในเมืองที่มันมีความทุกร้อน ตรงกันข้ามกับไพ่ฟ้าหน้าใสาก็คือไพ่ฟ้าที่มันมีความสุขนะครับถ้ามีมีถ้อยมีความเจ็บข้องหมองใจเนี่ยไม่ลงรอยกันทะเลาะกันอยากจะมาร้องทุกข์ต่อเจ้าบ้านเจ้าเมืองก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยไปลันกระดิ่งอันท่านแขวนไว้ลันแปลว่าตีนะครับผมเช่นในสำนวนอย่าเอาไม้สั้นไปลันขี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระเด็นโดนตัวเอาได้นะครับหรือคําว่าตีลันฟันแทงสมัยโบราณเขาใช้คําว่าลันก็คือลอลิงไม่เหนอากาศนอนหนูแต่ว่าปัจจุบัน เปลี่ยนเป็นรอเรือแล้วนะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับลันกระดิ่งก็คือไปสั่นกระดิ่งไปตีกระดิ่งนะครับพ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมืองได้ยินเรียกเมื่อถามสวนความแก่มันด้วยซื่อคำว่าเมื่อแปลว่ามานะครับหมายความว่าพ่อขุนรามคำแหงได้ยินเสียงกระดิ่งก็เรียกตัวมาสอบถามสอบส,อบสวนจนได้ข้อเท็จจริงนะครับดรวินัยพงศ์ศรีเพียรขยายความรู้ให้นะครับว่ารมเนียมเนี้ยการแขวนกระดิ่งไว้เนี่ย คงจะเป็นครรมเนียมที่มาจากอินเดียเพราะว่าในคำพีมหาวัสตุหรือว่ามหาวัตุอวตารเนี่ยของศาสนาพุทธซึ่งเขียนเป็นภาษาสันสกฤตในนั้นก็เล่าเรื่องแบบนี้ไว้ด้วยนะครับว่ามีรัชทายาทของเจ้าแคว้นแห่งหนึ่งเนี่ยชอบขับรถม้าเวลากลางคืนแล้วก็บังเอิญไปชนกับโคของชาวบ้านตายเจ้าของโคก็เลยพยายามไปฟ้องร้อง แต่ว่าพวกขุนนางไม่มีใครกล้ารับเรื่องนะฮะเจ้าของโคก็เลยไปตีระคังฟ้องร้องต่อพระมหากษัตริย์ในครั้งนั้นพระมหากษัตริย์รับสั่งให้ประหารลูกชายตัวเองเลยนะครับเพราะว่าท่านเป็นกษัตริย์ที่ทรงคุณธรรมแต่ว่าพระมเหสีทูลขอชีวิตลูกชายไว้ก็เลยใช้การเนรเทศไปอยู่ที่อื่นแทนนั่นคือความรู้เพิ่มเติมจากดรวินัยพงศ์ศรีเพียรซึ่งมีคุณค่าอย่างยิ่งนะครับคุณผู้ชมอะต่อยอหน่อย ไพรในเมืองสุขโขทัยนี้จึงชมชมในที่นี้หมายถึงสรรเสริญหรือว่าชมชอบนะครับสร้างป่าหมากป่าพลูทั่วเมืองนี้ทุกแห่งป่าพร้าวก็หลายในเมืองนี้ป่าลางก็หลายในเมืองนี้หมากม่วงก็หลายในเมืองนี้หมากขามก็หลายในเมืองนี้ใครสร้างได้ไว้แก่มันป่าลางนักวิชาการหลายท่านเชื่อว่าน่าจะเป็นขนนนะครับป่าพร้าวก็คือป่ามะพร้าวอะ่ะคำว่าป่าพร้าวยังคงใช้มาถึงสมัยอยุธยา นะครับมีโซนตลาดที่เรียกว่าเป็นตลาดป่าพะาวอะนะครับผมหมากม่วงก็คือมะม่วงหมากขามคือมะขามอันนี้ง่ายๆรู้กันอยู่แล้วตั้งแต่สมัยเรียนโดยสรุปก็คือว่าบ้านเมืองสุขโขทัยมีการปลูกพืชพันธุ์เอาไว้มากมายทั้งหมากครูมะพร้าวมะม่วงขนุนมาขามใครเป็นคนปลูกก็จะได้